สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหวัง789นะคะ <coughs> เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงวดวันพุธที่ 24 นี้นะคะ ตัวเลขแนวทางที่แอดแบ่งปันนะคะ ก็ไม่เข้าเลยนะคะต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะคะ เลขมาเบิ้ลนะคะชุดตัวเลขมาแบบนี้มาซ้ำแบบนี้แอดแจ้งในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าระวังเบิ้ลนะคะใครได้ตามกันบ้างนะคะแต่สำหรับตามสูตรแล้วไม่เข้าเลยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ผลของหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 24 นี้นะคะเลขที่ออกได้แก่ 079902 นะคะ เลข 3 ตัวได้แก่ 902 2 ตัว 99 ใช้ผล 4 ตัวสุดท้ายในการออกรางวัล 9902 นะคะ ตามที่แอดแบ่งปันคลิปที่แล้วนะคะถ้าเลขมาซ้ำแบบนี้ให้ระวังเบิ้ลนะคะตัวเลขก็มาเบิ้ลจริงๆนะคะต้องขออภัยสำหรับทุกท่านนะคะทีนี้เรามาดู ของรอบต่อไปกันเลยรอบนี้ไม่เข้านะคะเรามาดูของรอบวันศุกร์กันเลยค่ะ สำหรับ ชุด แนวทาง ของลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 26 นี้นะคะ แอดก็ได้คำนวณไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของแอดไว้นะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะถ้าหลุดบ่อยๆระวังแตก3ตัวนะคะสำหรับสูตรที่แอดแบ่งปันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดดูคลิปของแอดนะคะติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับใครที่กดติดตามกดดูคลิปนะคะกดแชร์คลิปไปขอให้ถูกหวยเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะคะเรามาดู ผลการคำนวณสูตรที่1กันเลยนะคะ ผลการคำนวณสูตรที่1นะคะลาวพัฒนา ประจำวันศุกร์นี้นะคะได้แก่901 234นะคะ นี่นะคะสำหรับสูตรที่1ก็นำไปจับเป็น2ตัว3ตัวกันตามชอบเลยนะคะ ถ้าหลุดบ่อยๆหลายๆงวดระวังนะคะระวังเขาจะแตก3นะคะต่อไปสูตรที่2สูตรบวกลบแต้มนะคะ สูตรบวกลบแต้มรอบนี้ตัวเลขจะน้อยนะคะเพราะว่า มันออกเบิ้ลนะคะ ผลการคำนวณสูตรที่2ของลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่26นี้นะคะ ได้แก่90 03 01 98 21และ29นะคะ และ สูตรที่2ของเราก็จะต้องมีตัวกันด้วยนะคะ ตัวกันได้แก่ 0 6 0 8 0 7 6 8 9 3 2 7 2 6 นะคะ และรอบนี้แอดขอเน้นๆนะคะ เน้นๆไปเลยนะคะที่ 59 นะคะ สำหรับสูตรที่2นี้นะคะ ต่อไป สูตรที่3แอดขอเว้นไว้ก่อนยังไม่ให้นะคะ เพราะสูตรที่3เรา ดูแล้วมันไม่ค่อยเข้านะคะแอดก็จะตัดออกไปแต่แอดจะให้เป็นตัว สำหรับสายออกกำลังวิ่งรูดนะคะ นี่นะคะสำหรับสายออกกำลังนะคะ เน้นๆไปเลยที่03นะคะ ระวังจะได้2เด้ง3เด้ง4เด้งกันเลยนะคะ นี่ก็คือผลการคำนวณ ตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 26 นี้นะคะ ตัวเลขที่แอดแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดได้สูตรมาจากการที่ดูคลิป YouTube TikTok Facebook นะคะ เหมือนท่านทั้งหลายนะคะ แต่แอดนำสูตรเหล่านั้นมา ทำสถิติย้อนหลังว่าสูตรไหนเข้าดีสูตรไหนเข้าบ่อย แล้วจึงค่อยนำมาแบ่งปันให้ท่านสมาชิกทุกท่านได้รับชมได้นำไปเป็นแนวทางกันนะคะสำหรับใครที่ติดตามแอด กด Subscribe นะคะ กดแชร์คลิปของแอดแบ่งปันไปให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้ผลบุญกุศลนั้นส่งผลให้ท่านถูกหวยนะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รวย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 